สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารเย็นเหมือนเดิมค่ะ วันนี้กิ๊บจะมาทำไอ้ซุกี้ยากิรวมมิตรค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็เดือดแล้วล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวกิ๊บใส่ซุปก้อนรสไก่ค่ะ2ก้อนแล้วก็ก้านผักชีค่ะ ไปในหม้อให้หอมๆก่อนจ้ะ แล้วก็มีไอ้นี่ค่ะ หมูค่ะ หมูกับไก่หมักเรียบร้อยค่ะ หมักใส่ไอ้นี่ค่ะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยค่ะ หมักตั้งแต่ไอ้นู่นแล้วค่ะ ตอนเที่ยงแล้วจ้ะเดี๋ยวใส่หม้อไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็มีผักนี่แหละค่ะ พวกผักเห็ดชิเมจิค่ะ ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เอ้ย ได้มาจากร้านขายของเอเชียค่ะ แล้วก็ไอ้แครอทแล้วก็ผักนี่ค่ะ ผักไอ้กาดขาวค่ะ แล้วก็ผักปากซอยค่ะนี่ ส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นพวกลูกชิ้นเต้าหู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ อันนี้ซื้อมาจากร้านขายของเอเชียนี้แพงหน่อยค่ะ ถุงนี้ก็5ยูโร89เซนต์เลยค่ะ นี่เทออกมามันก็จะเป็นผสมกันทั้งปูอัด แล้วก็เต้าหู้ปลา ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้งค่ะ อันนี้ถุงหนึ่งก็3ยูโร69เซนต์เลยค่ะ แพงค่ะ แพงอันนี้ แต่ว่าใส่พวกซุกี้ยากินี่อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มนี้ก็ซื้อมาเองเลยค่ะ น้ำจิ้มซุกี้ยากิขวดหนึ่งนี่ก็7ยูโรค่ะ7ยูโร35เซนต์เลยค่ะ อันนี้แพงค่ะ อะไรเอาไปไหน ไปแล้วค่ะ <laughs> ไปดูทีวีจ้ะขวดหนึ่งก็แพงค่ะ แพงขึ้นแล้วค่ะ ของทุกอย่างจะตอนนี้แพงขึ้นทุกอย่างเลย อันนี้แครอทใส่ด้วยกันเลยค่ะ มันแข็งค่ะเนาะ ต้มกินง่ายๆค่ะวันนี้ น้ำซุปก็เอาซุปไก่นี่แหละค่ะ <laughs> ซุปไก่ของเรา เดี๋ยวกิ๊บเอาผักลงไปเลยค่ะ เพราะว่าหมูก็สุกแล้วล่ะค่ะ นี่ ต้มลงไปผสมกันเลยค่ะ ต้มผักให้บีเดียน้อยกินค่ะวันนี้ซดน้ำ อากาศก็ วันนี้ก็อึมครึมแล้วค่ะข้างนอกค่ะ Even buiten kijken ฝนตกอีกแล้วค่ะเนเธอร์แลนด์ อากาศดีไปแค่2วันค่ะ เดี๋ยวค่ะ เราปิดฝาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดผักสุกเดี๋ยวเราค่อยมาใส่พวกนี้เลยค่ะเนาะแป๊บเดียวก็สุกจ้ะ นี่ค่ะเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวกิ๊บใส่เห็ดด้วยค่ะนี่เมื่อกี้ลืมใส่จ้ะ ใส่เห็ดไว้ก่อน นี่ค่ะ หม้อใหญ่มากเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวใส่พวกเต้าหู้นี่พวกลูกชิ้นกุ้งลงไปเลยค่ะปูอัด แล้วก็กุ้งค่ะ กุ้งนิดนึงวันนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวรอให้กุ้งสุกก่อน อันนี้เอาน้ำจิ้มลงไปเลยค่ะเนาะ แล้วใส่นิดเดียวค่ะเดี๋ยวกลัวโรเบิร์ตกับบิเดียเผ็ดอันนี้น้ำจิ้มมันไม่ค่อยเผ็ดหรอกจ้ะอันนี้ใส่นิดเดียว ให้บิเดียมีรสชาตินิดนึงค่ะ ก็ใส่ไข่ค่ะใส่ไข่อีก3 ฟองลงไปเลย อะไร มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเฮลเปิดอะไรตรงโน้น บอกให้แม่ไปช่วยอะไรไม่รู้ค่ะ ฮะ โอ้เดี๋ยวมาม่าช่วย นี่ค่ะ เดือดแล้วค่ะซุกี้ของเราเมื่อกี้ไปช่วยบิเดียจับไอ้นี่อยู่ค่ะแมลงอะไรไม่รู้จ้ะเข้ามาในบ้านเดี๋ยวกิ๊บใส่วุ้นเส้นก่อนค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อย
มายังไปทำอะไร
อะไรลูก
มายังเดินเลย
แมลงไปอะไรไม่รู้มาดูซุกี้นี่บิเดียเสร็จเรียบร้อย
มายัง
หม้อใหญ่มากเลย ต้มให้บิเดียกินค่ะนี่สุกหมดแล้วล่ะค่ะวุ้นเส้นลงไปแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่ ไหนมาเลยเอาจระเข้มาโอเค สวัสดีค่ะอาทุจาก่อนทำยังไงคะทุจ้า เอาจระเข้ให้คุณลุงคุณป้าดูทำยังไงโอ้ทุจาก่อน
Kom maar.
นางงามทำยังไง
Papa hier, Papa hier, laat het zien hier.
โอ้ ลาแต่ซีมานี่
Sawadee ka.
สวัสดี
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Goed zo.
โอ้ยอยาก
Papa hier.
ตอนนี้อยากจะดูค่ะเวลาแม่ถ่ายคลิปก็อยากจะแบบขอดูค่ะตอนนี้ขอดูหน่อยค่ะก็พอ อันนี้ของน้องบิเดียค่ะนี่ ลูกชิ้น
Kijk maar.
บิเดียชอบกินเห็ดไหม เอาเห็ดด้วยค่ะนี่
Ja. Wow.
ว้าวปูอัดไหมคะ เอาปูอัดด้วยเยอะๆเลย
Voor Bidia.
ฟอบิเดียแล้วก็ลูกชิ้นปลาไหมลูกไข่ด้วยค่ะแล้วก็ลูกชิ้นปลา แล้วก็นี่ของป๊าป๊าโรเบิร์ตเลยค่ะเยอะๆเลย
This is von Mama. This is von mir. This is von Mama.
อ๋อ for mama and for Bidia
Mama, อะไร
อันไหนลูก
เป็นอะไร
ซุกี้ยากิไงคะ
พี่ยากี
นี่ของป๊าป๊าเยอะๆเลยค่ะเอาเห็ดด้วย โอเคเรียบร้อยแล้วไปอ่านตาโฟ มาค่ะทุกคนมาทานซุกี้ด้วยกันค่ะวันนี้ซุกี้ยากิค่ะ เมนูสามัคคีค่ะ
Deze bakken
Wat is het?
van
อันนี้ของน้อง BDR ลูก
Wat is dit, Bidia?
อู้สดร้อนๆค่ะ
Hey.
ฝนตกอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> อากาศดีแป๊บเดียว
Wow, zalm?
ไม่เผ็ดเลย BDR เนี่ย
Mama, wil mama ook deze ook?
โอ้ smakelijk eten
Sawadee kap. Ja, smakelijk eten. Wil jij smakelijk eten?
โรเบิร์ตซื้อปลาแซลมอนมาจ้ะ ปลาแซลมอนรมควันค่ะก็เลยมาทาใส่ขนมปังให้ค่ะ
Mhm.
แล้วก็
Mhm.
เอ้ยถูกใจบีเดียสวัสดีค่ะหรือยังทุจ้าหรือยังมือทำยังไงลูกทุจ้าทำยังไง ไหนคุณสวัสดีค่ะ
เป็นอะไร
อ่ะทุจ้าก่อนเดี๋ยวมาม่าเอาให้เออทุจ้าไหมคุโซโอ้ทุจ้าอะไรเนาะ
เอาเป็นชีส เอาเป็น
Soep. Bidia, soep.
ไม่ใช่อ่ะ อันนี้เป็นขนมปังลูกทาเนย
เอาเป็นเนย
กินแบบนี้ไม่ใช่กินแต่ปลาแซลมอนหรอก
Mm.
เอาไหม
เอาสีใหญ่
สีส้ม ปลาแซลมอน สีส้มหรือเปล่าสีแดง
ปะปะทา
มาม่าทา เอาไหม
Mhm. Heerlijk.
Lang niet gegeten, no?
Mhm.
Lang geleden.
Ja.
Wil mama ook boter ook?
มาม่าไม่เอาเนยมาม่ามีแล้วให้น้องบีเดกินซุปด้วยค่ะนี่
Mm.
มาเดซเบเจสแคบเหรอ
Mhm.
อันนี้มันแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆจะน้ำจิ้มอันเก่าที่กิฟซื้อมาที่ใส่นี่มันไม่เผ็ดค่ะแต่อันนี้เผ็ดนะ ของเขาหมดจากที่ร้านขายของเอเชียอบ หมดก็เลย ได้
Maar een klein beetje, dat is lekker.
ใส่นิดเดียวจ้ะจิ้มนิดเดียว
Voor vangen.
ให้มามามี
เดี๋ยวโอ้
ค่ะเอานี้
เอาขนมปังด้วยลุงไม่ใช่กินแต่ปลาเอากินนี้หมดแล้วมาม่าให้ใหม่
พาเติมน้ำให้ พาเติมน้ำ
วัดเดินไหนป้าป่ะ
Kijk eens.
เป็นปลาแซลมอนแล้วไม่อยากกินอะไรแล้ว
Je kan de stokbrood ook met de soep eten, Bidia. Hm?
อันนี้ค่ะอันนี้ให้
โอ้ย
Deze?
ป้ากัน
Tjoeke, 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 tjoeke.
จุกดี
Tjoeke, tjoeke. Ook broodje eten, hè? Doet papa ook. En mama?
Dankjewel papa.
Mm. Goed zo. Heel goed, Bidia.
สุกี้จ้ะ เล็กเลยเนาะ
Mhm.
ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ จิ้มหมูหน่อย
เป็นชีเนื้อ เป็นชีเนื้อ
สีเนื้ออะไรลูกหน้ามาใหม่ใช่ไหมเป็นสีเนื้อใช่ไหม <laughs> หน้าเป็นสีเนื้อจ้ะ เป็นไงกินเดอะบดอะไรบอกคุณลุงคุณป้าที่สนุกไหมกินเดอะบดอะไรอยู่ที่ไหนคะ กินเดอะบดอะไรอยู่ไหนฟาร์มเด็กอะอยู่ไหน วิเดียชอบไหม
มีสปริงเกิลอยู่ที่ใหญ่
โอ้ยมีสปริงเกิลด้วยมีที่กระโดดด้วย มีสไลเดอร์ไหมคะสไลเดอร์ใหญ่ไหมคะ
คงมีสปริงเกิลฉันด้วย
มีอะไรอีกลูก มีแพะด้วยใช่ไหม ชอบค่ะไม่อยากมาเลยนะ วิ่ง3 ชั่วโมงไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> ดีเอื้อเรนเรนอ่ะนะ no stop หยุดไม่ได้เลยบิเดีย
En daarna knock-out.
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊าป๊ากินด้วยลูก หนูกินแต่ไอ้
Pak, pak, pak.
ปักปักปักบอกปัก ห้าง
Pak maar.
Papa ook.
โรงเรียนหยุด 2 อาทิตย์
En mama?
โรงเรียนหยุด2 อาทิตย์พ่อกับแม่นี่จะ
Papa eet ook sukiyaki.
เครียด <laughs> Twee weken school is dicht.
Ja.
Wij hebben stress. <laughs> ตัวเดียว เอ้ย ตัวเดียว คนเดียวค่ะ ตัวเดียว คนเดียวนี่ก็โอ้โห ไม่ไหวแล้วค่ะ2 อาทิตย์หยุดนะ ถามทั้งวันจ้ะนะกำลังถาม Veel noedels.
Ja, lekker. Anders niet vol.
ตักเส้นเพิ่มให้โรเบิร์ตจ้ะแกชอบ Garnalen bol.
Ja, waar is de bal? We gaan nou, oh, dit is de bal.
เป็นอะไร ป๊าป๊านาชีเนื้อ
Ja.
เอาสี
ป๊าป๊าหน้าสีเนื้อ Ja.
Rood.
Papa gezicht is de kleur like op skin. Op hoe moet ik zeggen huid? Huid. Wat welke kleur zei ze?
Rood?
Nee.
Huidkleur.
ป๊าป๊าไม่จะ rood kleur นะแก้มแดงค่ะ
Ja.
เบ็ดป๊าป๊าแก้มแดงป๊าป๊าขี้อาย
Papa lijkt op de zalm.
Is deze.
Ja.
โอ้วิเดีย
Hey.
Nog één ook deze ook.
Ook soep eten, schat, ook soep.
Deze. Ja?
Je kan ook stokbrood eten met soep. Hè? Zie papa jou laten zien? Ook lekker. Zie, kijk.
No, is mine.
Is my papa. สดเลยลูก อร่อยมาก
เอาขออันนี้ให้ขออันนี้ Dank u wel.
Alsjeblieft. ยังไม่ซดซุกี้เลยลูก
สีสีส้ม
สีส้ม
Mami เอาสี
อ่ะซดน้ำก่อนสิ มันเผ็ดไหม ลองกินดู มันแซ่บปะอ่ะ ลองชิมหน่อยค่ะ เผ็ดไหม เผ็ดไหม ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดก็กินได้ลูกทีเนี้ย Ik eet alleen brood.
Oh,
Van บิเดีย
met soep is ook lekker. Soep.
ไปกินขนมปังจากบิเดียอบ
Of met saus.
หมดอีกแล้ว เอาขนมปังใส่ด้วยลูกไม่ใช่กินแต่เนย เห็นมาม่ากินไหมแบบเนี้ยเอา ตายแล้วบิเดีย เอาส้นนี้ก่อน อันนี้คือเห็ดอะไรคะ
เห็ด อันนี้เป็น Spanish
เห็ด
เป็น Spanish
จับเอานะ อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งลูกอันนี้ใหญ่มาก
Deze pakken van jou.
ใกล้อันนี้ถือเอาก่อน อันนี้คืออะไร
Papa,
ดู
deze pakken van dir deze.
เอา
Mm.
อันนี้คืออะไร อะไรไปโดนตาบิเดีย โดนตาหนูอะไรลูก อู้ นี่ชิ้นเบ้อเร่อเลย
อันก็มี boter.
อ่ะ อันนี้ลูกชิ้นกุ้งไม่กินเลยค่ะ อย่างอร่อยเลยบิเดียเอ้ย อันนี้เต้าหู้ป่ะป่ะเต้าหู้ปลาเฮ้ยเล็กอะ
Mm.
มาเดเซฟินอย่างนี้ได้ก่อน กู
Ik eet alles.
ปูอัดโรเบิร์ตไม่ชอบเลยค่ะ Ik heb kip ook gedaan นะตู้กับ
ไม่
Ja,
กู
lekker.
อุ้ยบิเดีย ให้กินซุกี้อร่อยอร่อยหน่อยลูก
กินไม่อยากกิน
ไม่มาม่าไม่อยากกินแล้วมาม่าอิ่มอยากกินซุกี้ลูก
Je wil deze ook?
อือหือ เอาเลยปอบิดี้อ่ะ
Je wil ook soep?
ไหนชิมดูสิ ชิมมาม่าทำอร่อยไหมชิมสิ ยกนิ้วให้มาม่าไหม ยกนิ้วไหม อันนี้เขาเรียกว่าลูกชิ้นปลาเนี่ยลูก
Deze pakken van jou.
เอานี่ก่อน ลูกชิ้นปลาลองชิ มสิ
My shop.
ไม่ชอบ โอ้ย
Wow.
เบา แซ่บปะ แซลมอนนี่
Ah.
ซุปเปอร์
Oké.
สีส้ม Welke kleur deze zijn?
Ja, is een beetje oranje. Zalmkleur. Ah, een beetje zacht.
สีปลาแซลมอนป๊าป๊าบอก
Papa wil ook.
Ja.
Mhm.
Papa กินคำใหญ่
ป๊าป๊า eet grote hap.
Mm. Mm.
บิเดียกินคำใหญ่ไหม
You will.
โอ้บิเดียไม่ไหวแล้ว
มาค่ะอันนี้ให้
อะไร
Met brood, hè?
น้ำจิ้มเผ็ดจริงๆนะโรเบิร์ต spicy วะเผ็ดค่ะ
Nee, deze. Deze was deze.
ฉลาดเนาะ slim เนาะ อะไรมา slim ใหญ่ โอ้เสียดายเด้บีเดีย
Lekker eten, hè? Lekker eten.
กินเยอะๆลูกชิ้นไข่ปลา แม่ตักให้เยอะแยะเลย
Mm.
เดี๋ยวพอกินอันนี้หมดค่ะ ถึงจะกินซุกี้ค่ะ <laughs> ตาม หาหมูไม่เจอค่ะเนี่ยหมู ฟาร์กัน
Bidia eet veel zalm, dus ze kan goed zwemmen.
ป๊าป๊าบอกว่าบีเดียกินปลาแซลมอนเยอะๆแล้วก็ ว่ายน้ำเก่ง หมดอีกแล้วป๊าป๊าอบ
Hey, ook brood. Heel goed, Bidia.
โอ้เยอะ
Kan om de pan.
Spicy อมเนี่ย Ik vind ook spicy hoor.
Mhm.
เผ็ดเนาะ Beetje รสอันนี้เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนะ
Een beetje.
บางคนก็ชอบแบบนี้ค่ะเนาะแต่ ของไอ้ฝรั่งโรเบิร์ตนี่ต้องแบบไม่เผ็ดขนาดนี้จ้ะ <laughs> หมดพอดีเลยค่ะไปซื้อว่าเหลือแต่แบบนี้ ของขาด ขาดตลาด ขายดี เอาปากกามาเขียนเก้าอี้เต็มเลยไปเดียวโต๊ะเนี่ย Mag niet schrijven ja อันนี้ไม่ได้นะลูก บีเดียเห็นเต้าหู้ไหมนี่ โอ้ยลูกชิ้นกุ้งดู เอามากัดสิกัดสิลองกัดสิ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบมันไม่กินเลยรู้แล้วไม่ชอบ โอ้ เดี๋ยวใช้ นี่ ไม่ชอบใช้ใส่ อันนี้มันเผ็ดลูก ปูอัดเอาไหม จับเอา ไม่เอาเลยลูก เอาอะไร เผ็ด spicy
Mhm.
Goed zo.
Wil mama ook soep?
นี่ไงมาม่ามีซุปด้วย
มันอยากดูไหม
เหมือนกันนี่ เหมือนกันลูกไม่เผ็ดหรอกเอากุ้งไหม เอากุ้งไหมเอากุ้ง
เอาเป็นอะไร
อันนี้เป็นหมูเอาหมูไหม
เป็นหมู
เอาหมูไหมลูก
หมูไหม
อะ
หมูอยู่
นี่เอาไหม ยัมมี่ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ วันนี้ก็พากันกินอิ่มแล้วล่ะค่ะ กินปลาแซลมอนกับขนมปังค่ะ <laughs> ซดซุกี้ไปแค่ 2-3 คำเองค่ะ เหลือเต็มถ้วยเลย ป๊าป๊าโรเบิร์ตก็อร่อยค่ะ เกือบหมดของกิฟยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวต่ออีกค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ
ค่ะอันนี้ให้ อันก็มี
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มาค่ะกินให้ค่ะ
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
มาค่ะ อันนี้
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าก่อนบ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จุ๊บกันลูกส่งจุ๊บกันค่ะ คุโซเอามัมเลยค่ะหมดเลยค่ะคนเดียว กินเยอะๆโอ
Buikje vol, hè, met zalm.
้
Hey. Buikje vol.
อิ่มมากเลยค่ะ
Huh?